ล่าสุดครับคุณผู้ฟังกองทัพอากาศเราที่ฝึกซ้อมรบอย่างโหดกับ 2 มหาอำนาจ ทั้งออสเตรเลียและจีน การซ้อมกับออสเตรเลียเนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลยที่มีการประสานพลังโจมตีทางอากาศ ส่วนการซ้อมบินรบใหญ่กับจีนนั้น แน่นอนว่าชาวเขมรถึงกับด่าทอจีนกันยกใหญ่ทีเดียว ขอเริ่มอัปเดตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนเลยครับเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 2568 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 เขาแถลงการสถานการณ์ล่าสุด ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์โดยรวมก็ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด เพราะตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง
โอ้โห มากันได้ทุกวันจริงๆ
ใช่ครับ ทางกองทัพเราเขาก็รายงานว่าคราวนี้พวกทหารเขมรเล่นส่งโดรนมาบินว่อนถึง 3 ลำเลยทีเดียว บินตรวจการในระดับความสูงมากกว่า 1,000 เมตร เป็นการสอดแนมเก็บข้อมูลฝ่ายเรา ตอนนี้กองกำลังทั้งสองฝ่ายก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเอง ไม่มีการถอย ฝ่ายไทยเราจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมในการตอบโต้ตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา คือนอกจากโดรนแล้ว ยังมีการตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ PMN 2 เพิ่มเติมอีกถึง 8 ทุ่นเลยครับ ที่บริเวณช่องนนเอาจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วสภาพเป็นยังไงบ้างคะ ระเบิดใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ รายงานจากกองร้อยทหารราบที่ 132 ฐานปฏิบัติการชนะศึก ที่ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ หรือ TMAC เข้าไปปฏิบัติการเก็บกู้เนี่ยเขายืนยันเลยครับว่าเป็นทุ่นระเบิดที่มีสภาพใหม่เอี่ยม และที่สำคัญคือถูกติดตั้งในลักษณะพร้อมทำงานทันที นี่มันคือการจงใจละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกันชัดๆเลยครับ ทางหน่วยของเราก็ได้ทำการเก็บกู้หรือถอนและนำไปเก็บเพื่อรอการทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องเช้านี้เมื่อวันที่ 18 กันยายนครับ ล่าสุดที่บ้านหนองยาแก้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้เราใช้มาตรการควบคุมฝูงชนเข้าไปจัดการ สถานการณ์โดยรวมก็คลี่คลายลงแล้วครับ การปะทะโดยตรงได้ยุติลง แต่ความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรก็คือ พวกเขายังไม่ได้ถอนตัวกลับไปทั้งหมดครับ ยังคงมีมวลชนบางส่วนปักหลักอยู่ในพื้นที่ฝั่งตรงข้าม เพื่อคอยสังเกตการณ์และดูท่าทีของฝ่ายเราอยู่ ดังนั้นแม้จะไม่มีการปะทะแล้ว แต่สถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดอยู่ครับ ถ้ายังมีการรื้อลวดหนามอยู่อีก ผมว่าวันนี้ได้เจอกระสุนยางกับแก๊สน้ำตาอีกแน่นอน
ค่ะ
ส่วนทางอัปเดตจากนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรีเดินหน้าสร้างถนนเลียบแนวชายแดนระยะทาง 15 กิโลเมตรครับ เร่งดำเนินการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวน เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบผิดกฎหมาย เริ่มดำเนินการตั้งแต่ 16 กันยายนที่ผ่านมา และล่าสุดสร้างแล้วเสร็จ 2.7 กิโลเมตรจากเป้าหมาย 15 กิโลเมตรครับ
โอ้โห ฝ่ายไทยเราเดินหน้าพัฒนาพื้นที่กันเต็มที่จริง ๆ ค่ะ แล้วที่ภูมะเขือล่ะคะ เห็นว่ามีข่าวดีเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ล่าสุดมีเรื่องที่ต้องบอกว่าดีมากเลยเกิดขึ้นที่ภูมะเขือครับ เมื่อไม่นานมานี้พลตรีณัฐ ศรีอินทรา รองแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านได้รับมอบรถไถพ่วงจากคณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 โดยรถไถพ่วงคันนี้จะถูกมอบให้กับหน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ภูมะเขือ เพื่อใช้ในการส่งกำลังบำรุงให้กับฐานปฏิบัติการที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารเข้าถึงได้ยากลำบาก ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของทหารไทยเราได้อย่างดีเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วเรื่องการก่อสร้างเส้นทางขึ้นภูมะเขือล่ะคะ คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
คาดว่าใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่ต้องรออัปเดตจากทางการอีกที คือจะบอกว่าถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็นแค่ถนนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเส้นทางยุทธศาสตร์ที่จะเปลี่ยนเกมในพื้นที่กันเลย จากเดิมที่การส่งกำลังบำรุงเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะหน้าฝนที่ทางจะเละเป็นโคลน ตอนนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพล ยุทโธปกรณ์หนัก หรือแม้กระทั่งรถถังขึ้นไปได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว แถมโครงการนี้ยังไม่ได้มีแค่ถนน ยังมีการขยายระบบไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต ติดตั้งกล้องวงจรปิด และระบบต่อต้านโดรนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งแบบครบวงจร
สุดจริงค่ะ มาต่อกันอีกเรื่อง เห็นว่าทัพฟ้าไทยฝึกกับออสเตรเลียด้วย เขาฝึกอะไรกันคะ
การฝึกที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้คือไทยบูมเมอแรง 25 ครับ เป็นการฝึกการรบทางอากาศขั้นสูง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 กันยายน ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา โดยกองทัพอากาศไทยของเราส่งเครื่องบินขับไล่อย่างกริปเปนและ F-16 ไปร่วมฝึกกับ F-18F Super Hornet ของกองทัพอากาศออสเตรเลีย แต่ความพิเศษสุดๆ ของปีนี้คือ เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่มีการนำหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือที่เรียกว่าหน่วยควบคุมการรบของทั้งสองชาติมาฝึกร่วมกัน
หน่วยควบคุมการรบนี่เขาทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
ขอบอกเลยยังโหดครับ หน่วยนี้คือหน่วยรบพิเศษภาคพื้นดิน ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนตาให้กับนักบิน ภารกิจหลักของพวกเขาคือ การประสานและควบคุมการโจมตีทางอากาศโดยใกล้ชิด พูดง่ายๆ คือ เวลาทหารราบของเรากำลังปะทะกับศัตรูอยู่ข้างล่าง หน่วยควบคุมการรบนี่แหละครับ ที่จะเป็นคนชี้เป้าให้เครื่องบินรบของเราหย่อนไข่ หรือทิ้งระเบิดลงมาใส่หัวศัตรูได้อย่างแม่นยำ โดยไม่โดนฝ่ายตัวเอง การฝึกนี้จึงเป็นการยกระดับการทำงานร่วมกันระหว่างภาคพื้นดินกับบนอากาศให้เนียนกริบเลยครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆ ในสงครามสมัยใหม่
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก่อนหน้าการฝึกไทยบูมเมอแรงเนี่ย เราเพิ่งฝึกอะไรกับออสเตรเลียไปคะ แล้วหลังจากนี้มีแผนจะฝึกอะไรกับเขาอีกไหมคะ
แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้เราก็ฝึกกับเขามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ถ้าไล่เรียงกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ก็จะมีการฝึกชัดเพ้าโก 2025 อันนี้เป็นการฝึกของกองทัพบก จัดขึ้นที่จังหวัดชุมพร ระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกองพลทหารราบที่ 5 ของเรา ได้ไปฝึกแลกเปลี่ยนยุทธวิธีทหารราบ การเอาตัวรอดในป่า และปฏิบัติการพิเศษต่างๆ กับทหารออสซี่
ค่ะ
ต่อมานะครับ คือการฝึก Talisman Sabre 2025 อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกครับ เป็นการฝึกผสมพหุภาคีระดับเบิ่มๆ ที่นำโดยสหรัฐอเมริกากับออสเตรเลีย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึงวันที่ 4 สิงหาคม และที่สำคัญคือ ปีนี้เป็นปีแรกเลยครับ ที่ประเทศไทยของเราได้เข้าร่วมในฐานะผู้เข้าร่วมการฝึกอย่างเต็มรูปแบบ จากที่เคยเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์มาก่อน ถือเป็นการยกระดับความร่วมมือครั้งสำคัญเลยครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนแมตช์ต่อมาครับ คือในอนาคตจะมีแผนว่าออสเตรเลียและญี่ปุ่น จะเข้าร่วมการฝึกซาลักนิบ 2026 ซึ่งเดิมเป็นการฝึกระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์ การขยายวงแบบนี้ก็จะยิ่งทำให้เราได้ทำงานร่วมกับพันธมิตรที่หลากหลายมากขึ้นไปอีกครับ ส่วนวันเวลาที่แน่นอนยังต้องรอประกาศอีกที แต่มาแน่ครับ
อีกเรื่องได้ยินมาว่าไทยเราก็มีการฝึกกับมหาอำนาจอย่างจีนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในขณะที่เรากำลังฝึกกับออสเตรเลีย อีกฟากหนึ่งของประเทศที่กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี ไทยเราก็กำลังมีการฝึกผสมครั้งสำคัญกับกองทัพอากาศจีนอยู่เหมือนกันครับ ในรหัส Falcon Strike 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กันยายนนี้เลย และเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาพลอากาศตรีลูหงโจ ผู้บัญชาการฐานทัพอากาศคุนหมิงของจีน ก็เพิ่งจะเข้าเยี่ยมท่านผู้บัญชาการทหารอากาศของเราด้วย
การที่จีนมาร่วมซ้อมรบกับไทยเนี่ย ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แถมยังเป็นการช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเรากับจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก โอ้โห ต้องบอกว่าเรากับจีนเนี่ยก็เป็นมิตรกันอยู่แล้ว มีความร่วมมือมาตลอด พอได้ซ้อมรบทางทหารด้วยกันแบบนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นครับทำให้โลกเห็นว่าเรามีความร่วมมือกันอย่างจริงจัง อีกเรื่องคือความมั่นคงของประเทศเรา อย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยจีนเขาก็จะไม่มองว่าเราเป็นศัตรูของเขาครับ และเขาก็ยังคงมองว่าเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน นี่แหละครับคือผลประโยชน์เน้นๆ ที่ไทยเราได้รับจากประเทศจีน ที่เขามีความร่วมมือกับเราอย่างเปิดเผย ไม่เหมือนเขมรที่คอยแต่จะสร้างแต่ปัญหา
พอเขมรเห็นข่าวไทยดองกับจีนแบบนี้แล้วคงออกไม่ดิ้นอีกแล้วสิคะ
ถูกเลยครับ พอเขมรรู้ข่าวว่าไทยกับจีนเนี่ยจะมีการเข้ามาร่วมซ้อมรบกัน ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามอย่างหนักเลยครับ ที่จะสื่อสารไปยังประเทศจีน มีคอมเมนต์บอกว่า อย่าเพิ่งนะ อย่าได้มีการฝึกซ้อมร่วมกับไทยในช่วงเวลานี้นะ โอ้โหเขมรเขาเป็นมหาอำนาจตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย คือถ้าเราฟังแบบไม่ชิดอะไรเนี่ยนะเขาดูเหมือนเขาจะมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่กว่าจีนซะอีกนะครับเนี่ยถึงกล้าไปสั่งจีนว่าอย่าฝึกซ้อมร่วมกับไทย
แม่นกล้ามากนะคะ
จริงครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะจีนเขาไม่สนหรอก ถ้าจีนมองเนี่ยนะเขมรเป็นได้แค่เบี้ยตัวเล็กๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็แค่สร้างความรำคาญใจ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอกครับ จีนเขาก็คงจะปล่อยผ่านไป ไม่ลดตัวลงมาเล่นด้วยหรอก และอีกอย่างเขมรเนี่ยนะเขาก็ยังไปพูดอีกนะครับว่าจีนน่ะเอาเครื่องบิน J10 มาซ้อมรบร่วมกับเครื่องบินกริปเป้นของเรา ส่วนชาวเน็ตเขมรนี่ดิ้นกันพล่านเลยครับ มีคอมเมนต์แซะแบบว่าฝึกในสิ่งที่ประเทศกูไม่มี พวกเขาออกมาโอดครวญกันใหญ่เลยครับว่าไทยกับจีนมาฝึกเครื่องบินรบทางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพเขมรไม่มีปัญญาจะมี พวกเขามีแค่โดรนราคาถูกที่จีนบริจาคให้ แต่เรามีทั้งกริปเป้น F-16 ไหนจะยังได้ฝึกกับ J-14 ของจีนอีกต่างหาก
ค่ะ
แต่ก็มีคอมเมนต์แบบนอยๆนะครับ แบบว่าทำไมจีนไม่รักเรา ทั้งที่รัฐบาลกัมพูชาเอาอกเอาใจจีนสารพัดประเคนทุกอย่างให้จีน แต่พอถึงเวลาฝึกซ้อมรบจริง ๆ จีนกลับเลือกไทย มันทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นได้แค่ลูกไล่ ที่จีนมองว่าเป็นแค่ผู้รับความช่วยเหลือ ในขณะที่จีนมองไทยเป็น partner
อ๋อค่ะ
ส่วนคอมเมนต์ต่อมาอันนี้จะดูมีหลักการขึ้นมาหน่อยครับ เป็นมุมมองจากนักวิชาการของเขาเองครับ ดรคินเพีย จากราชบัณฑิตยสภากัมพูชา โอ้โห ต้องบอกว่าเขาออกมาพูดเหมือนปลอบใจตัวเองว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรหรอก มันมีแต่ผลประโยชน์ของชาติ เขาบอกว่าเขมรไม่ควรกังวลเพราะจีนมีผลประโยชน์กับไทยมากกว่า ทั้งเรื่องการค้าการลงทุน การขายอาวุธ ซึ่งก็เป็นการยอมรับความจริงไกลๆนั่นแหละครับ พร้อมกับกระตุ้นให้ประเทศตัวเองเลิกพึ่งจีนอย่างเดียว แล้วไปหามิตรเพื่อนเพิ่ม
แหม่ทำเหมือนกับว่าเขมรจะหามิตรได้ง่ายงั้นแหละ
ถูกต้องครับ แต่เขมรเขาก็ยังคงพยายามหาเรื่อง หาช่องทาง หาโอกาสที่จะมากดดันไทยเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรื่องเครื่องบินกริปเป้น เรื่องการซ้อมรบของเรากับจีน หรือแม้กระทั่งพยายามโยงเรื่องมั่วๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การที่ประเทศไทยของเรามีความสัมพันธ์อันดีกับจีน และมีความสัมพันธ์อันดีกับนานาชาติ รวมถึงประเทศอย่างสวีเดนเนี่ย มันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไทยเรายังมีมิตรแท้อยู่ กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ